สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
ขอต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับกับวันพักผ่อนนะครับของเรานะครับแล้วก็สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งบ้านนะครับที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะครับและตอนนี้นะครับรายการโชว์รูมของเรา1ชั่วโมงเต็มนะครับ
ครับ ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับ ใช่ครับผม ถูกต้องเพิ่มเวลาครับพี่ตุ้มครับ
ใช่ครับแล้วก็ขยับเวลาในการ on air ใหม่นะครับเราจะมาพบคุณผู้ชมนะครับเป็นประจำนะครับทุกวันอังคารนะครับ3
ครับ
ทุ่มนะครับแล้วก็มี
ใช่ครับ
rerun อีก6ครั้งนะครับตามเวลาข้างล่างนี้เลยนะครับ
ครับ นี่แหละครับ
แล้ววันนี้นะครับเราก็พาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่โครงการ
ครับ
The Address Sathorn จาก AP ครับ
ถูกต้องนะครับด้านหลังของเรานะครับโอ้โหก็จะมีแบบว่ากระจกบานใหญ่สูงผมว่าแบบ7 เมตรได้นะครับพี่ตุ้มครับนะฮะก็รู้สึกถึงความโปร่งโล่งสบายนะครับแล้วก็บรรยากาศนะครับลักษณะเหมือนกับว่าธรรมชาติอยู่รอบตัวเรานะฮะด้านข้างนี้ก็จะมีทั้งแบบว่าบ่อน้ำมีน้ำตกอยู่ด้านนอกมีต้นไม้นะครับไม่น่าเชื่อว่าเราอยู่ในเส้นธุรกิจเรียกว่าเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยนั่นคือเส้นสาทรนะฮะ
ครับ ครับ ถูกต้อง สาทรนั่นเองโครงการนี้นะครับเป็นโครงการเนี่ยสร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่จริงๆนะอีคิวแล้วคำว่าพร้อมเข้าอยู่ของพี่เนี่ยคือพร้อมจริงๆนะเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมีครบครันเลยนะครับไม่ต้องซื้อเลยตู้เย็นก็มีเตาอบเตาอุ่น
ใช่แล้วครับพี่ตุ้มครับ ยังไงครับพี่ตุ้ม ไม่ต้องซื้อเลย ครับ มีหมดเลย
นะครับแล้วก็เครื่องซักนะครับแถมนะครับเวลาเราเหนื่อยๆอยากจะนอนแช่น้ำเนี่ยที่นี่มีอ่างจากุซี่ให้ด้วย
ครับ โอ้โหครับ
นอนแช่ในอ่างจากุซี่นะครับพร้อมห้องน้ำที่มี sexy bathtub
ใช่ครับ
คุณนอนไปเถอะได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเพราะอะไรตามองเห็นเป็นกระจกมองโปร่งโล่งไม่อึดอัดเลย
นี่แหละครับสบายนะครับหรือว่าจะแบบดูทีวีก็บิดทีวีมาหน่อยนึงก็เห็นแล้วนะฮะ
ถูกต้องนะครับเนี่ยออกจากอ่างมาเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยเรารู้สึกแบบกำลังแบบตัวกำลังเย็นๆสบายๆเนี่ยนะเท้าก็สัมผัสกับพื้นไม้นะครับเป็น
โอ้โห
engineered hardwood นะครับและที่ประทับใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือว่ามุมที่เขาเรียกว่า
ครับ
romantic sunken lobby นะครับเหมือนเราก็ลงไปนั่งเนี่ยสบายๆรอเพื่อนอยู่เนี่ยแต่น้ำเนี่ยอยู่ติดข้างๆตัวเราเลยอีคิวครับ
ครับผม ครับ โอ้โหครับเหมือนเรา drop ลงมาอยู่ในน้ำนะครับแต่ไม่เปียกสักนิดเดียวนะฮะ
ใช่ครับ นะครับอีคิวอยากรู้ไหมครับว่าเขามีแนวความคิดยังไงในการออกแบบ
อยากรู้มากเลยครับ
แล้วทำยังไงนะครับอยากรู้
ต้องไปถามคนที่ดีไซน์ครับไปถาม interior design ว่าเขาออกแบบมาได้ยังไงครับถึงได้สวยขนาดนี้ครับ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบรรจงรักษ์กันหาชาลีค่ะ เป็น Interior Designer ของบริษัท Interior Vision ค่ะ ตอนนี้ก็รับผิดชอบของโครงการ AP The Address Sathorn 12 อยู่ค่ะ ถ้าพูดถึงจุดเด่นของโครงการนี้ ถ้าเราเริ่มเดินเข้ามาในส่วนของโครงการเนี่ย เราก็จะมาเจอในส่วนของล็อบบี้อะค่ะ ซึ่งทางเราเนี่ยจะดีไซน์ล็อบบี้ผนังเนี่ยเป็นลักษณะของงานไม้ครึ่งหนึ่งเพื่อให้เกิดความ homey เหมือนกับ welcome life เข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเดินไปอีกนิดนึงเนี่ยเราก็จะเจอในส่วนของ Sunken Lounge ซึ่งมันจะเป็นความจุดเด่นของโครงการนี้ค่ะ คือเหมือนกับว่าเปิดประตูไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็เดินลงไปก็จะเป็นลักษณะของ Sunken Lounge ที่สามารถนั่ง relax ได้ แล้วก็ ชมบรรยากาศของ landscape ได้อย่างลงตัวค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Space Planning ในล็อบบี้เนี่ยเราก็จะดีไซน์ให้เป็นลักษณะของเส้นทางเดินยาวๆ แล้วก็มีการเซตเฟอร์นิเจอร์เนี่ยอยู่ตรงกลางเพื่อให้เกิดการเดินได้ flow อะค่ะ พอขึ้นไปยังส่วนฟิตเนสชั้น 40 เนี่ย ทาง AP เขาก็ได้ provide พื้นที่ค่อนข้างกว้างอะค่ะ เพราะว่าที่นี่ยูนิตค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เวลาออกกำลังกายเนี่ย เราก็จะสามารถเห็นวิวแม่น้ำได้กว้าง ทีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของสระว่ายน้ำที่เป็นลักษณะของ Infinity Edge และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของบริษัท Interivision ก็คือโครงการ The Address Sathorn 12 ของ AP ค่ะ